นอกจากนี้นะคะศูนย์รักษาความสงบก็ได้แจ้งเตือนผู้ให้การสนับสนุนม็อบทุกด้านให้หยุดสนับสนุนยืนยันค่ะว่าไม่เคยมีการออกหมายเรียกดารานักร้องแต่อย่างใด นายธริศ เพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ในฐานะกรรมการศูนย์รักษาความสงบหรือศรส.แถลงผลการประชุมศรส.ว่าที่ประชุมพิจารณาแนวทางในการเจรจาขอคืนพื้นที่สถานที่ราชการกับกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.โดยตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 มกราคมจะมอบหมายให้ชุดเจรจาเข้าเจรจาตามจุดชุมนุมอย่างต่อเนื่องแต่หากแกนนำและกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ยินยอมทางศรส.ก็มีแผนการปฏิบัติในขั้นตอนต่อไปโดยยืนยันว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้สถานที่ราชการต่างๆสามารถเปิดทำการได้ตั้งแต่วันที่ 3 กุมภาพันธ์นี้ ขณะเดียวกันศรส.ได้ออกประกาศพร้อมออกหนังสือแจ้งเตือนไปยังบริษัทเอกชนขนาดใหญ่จำนวน 30 บริษัทที่ให้การสนับสนุนเงินทุนยานพาหนะกับการชุมนุมแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายชื่อได้เพื่อขอให้หยุดการสนับสนุนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปและศรส.ยังออกประกาศแจ้งเตือนสื่อมวลชนบางสำนักให้ยุติการนำเสนอข่าวสารที่เข้าข่ายลักษณะการยั่วยุและปลุกระดมด้วย ส่วนการออกหมายจับ 16 แกนนำม็อบประชาธิปัตย์ตามความผิดพรกฉุกเฉินในวันนี้หากศาลอนุมัติหมายจับศรส.ก็มีมาตรการรวมทั้งสถานที่ในการควบคุมแกนนำทั้งหมดไว้แต่ศรส.ยังไม่เคยมีมติในการออกหมายเรียกดารานักร้องที่ขึ้นเวทีปราศัยของม็อบประชาธิปัตย์มาสอบสวน